ทางด้านที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามแนะนำการขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจเอกสัตวัฒน์ หิรัญบูรณะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามแนะนำการขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ในจังหวัดอุบลราชธานี
โดยมีพลตำรวจตรีรณกรฤทธิรงค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ทุกนายทุกคน ให้กับกองเกียรติยศ นะครับเชิดชู กัน
พันตำรวจเอกวิรัตปังชิม
ศปกตรของจังหวัดอุบลหรือ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ภาค ที่น่าสนใจหรือเหตุที่น่าสนใจ
พันตำรวจเอกชัชวาลแก้วจนดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพันตำรวจเอกอดิเทพพิชาดุล
จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเขตภาค หรือ เพราะศปกเนี่ยถือว่า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและข้าราชการตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ถือเป็นตาปกของเราเนี่ย นะครับมีความ เข้มแข็ง แล้วก็
ร่วมการต้อนรับและได้ร่วมประชุมทางไกลผ่านจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ท่านมีความสนใจ การปฏิรูปในฐานะ
ณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ในระดับภาคก็ตาม หรือแม้กระทั่งในระดับ นะครับรถโมบายที่ผู้บังคับบัญชา
ทั้งนี้เพื่อติดตามการขับเคลื่อนการปฏิบัติศูนย์ปฏิบัติการของหน่วยให้พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่
สามารถที่จะไปนั่งนะครับกับความเจริญ นะครับตามทันสมัยของวิวัฒนา
ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
มันมีการเติบโต
ตลอดจนตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญข้าราชการตำรวจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
และมันก็มีการพลิกแพลง
-19 อย่างเข้มแข็ง